เจาะลึก Samsung Galaxy A72 5G ว่าที่โทรศัพท์มือถือระดับกลางรุ่นใหม่ที่น่าสนใจที่สุดของ Samsung realme C20 ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช เป็นที่เรียบร้อยคาดว่าเปิดตัวในอนาคตอันใกล้นี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Hey, Blackpink in your area.
ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันครับ Samsung Galaxy A Series นะครับเป็นอีกหนึ่งรายการผลิตหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Samsung ที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเพราะมีตัวเลือกที่หลากหลายรวมถึงมักจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็ฟีเจอร์ที่ครบครันในเครื่องเดียวซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็มีข่าวข้อมูลเกี่ยวกับ Galaxy A72 5G ว่าที่สมาร์ทโฟนระดับกลางตัวท็อปรุ่นล่าสุดนะครับเตรียมเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกันและค่อนข้างได้รับความน่าสนใจจากผู้อ่านมากเลยทีเดียวครับซึ่งแม้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นั้นยังไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือกำหนดการแต่เราเนี่ยได้ทำการรวบรวมข้อมูลน้องใหม่ 5G รุ่นใหม่ในอนาคตมาฝากกันด้วยครับ Galaxy A72 5G จัดอยู่ในกลุ่มของสมาร์ทโฟนระดับกลางรองท็อปแห่งตระกูล A Series โดยจะมาพร้อมกับดีไซน์การถอดแบบมาจาก Galaxy A52 5G โดยหน้าจอแสดงผล Super AMOLED Plus ขอบจอที่บางเฉียบหน้าจอใหญ่ที่ 6.7 นิ้วให้ความละเอียด Full HD Plus มีการเจาะรูสำหรับการติดตั้งกล้องเซลฟี่เอาไว้ด้วยหรือที่เรียกดีไซน์นี้ว่า Infinity O Display แม้ว่าดีไซน์หน้าจอจะคล้ายกับ Galaxy A51 แต่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องก็มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนื่องจากว่า Galaxy A72 5G จะมาพร้อมกับบอดี้กระจกที่มีการเล่นลวดลายแบบ Prism หรือที่เรียกว่า Prism Crush ที่สามารถสะท้อนแสงดูสีสันสวยงามเงางามมากขึ้นเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล A Series รุ่นท็อป ขยับมานิดหน่อยนะครับ ด้านบนของฝาหลังเนี่ยจะเห็นกล้อง 4 ตัว ดีไซน์คล้ายๆกับ Galaxy Note 20 Series โดยเบื้องต้นคาดว่าทาง Samsung นั้นจะพัฒนากล้องเลนส์หลักเป็นเลนส์ Wide ต่อมาเป็น Ultra Wide แล้วก็จะมีเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ Depth Sensor สำหรับการจับภาพระยะลึกตื้นเพื่อถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ โดยความละเอียดเลนส์หลักน่าจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล พร้อมกับเทคโนโลยี Pixel Binning สำหรับรวมพิกเซลให้มีความใหญ่มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเชื่อว่า Galaxy A72 5G ตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos 1080 หรือ 1080 จากเดิมที่ Galaxy A71 5G ใช้เป็น Exynos 980 รันบนระบบ Android 11 ครอบทับด้วย One UI 3.1 นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวสำหรับตัว Exynos 1080 เป็นชิปเซตที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นด้านประสิทธิภาพบนสถาปัตยกรรมเทคโนโลยี 5 นาโนเมตร เหมือนกับโทรศัพท์มือถือเรือธงเลยอย่าง Kirin 9000 ซึ่งจะช่วยให้ทรานซิสเตอร์มีความหนาแน่นมากยิ่งขึ้น และยังช่วยประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมด้วย จุดเด่นของเขาคือการรองรับ 5G แบบ mmWare และ Sub 6 GB ครับ มาพร้อมกับระบบบลูทูธ 5.2 Wi-Fi 6 ในด้านของโครงสร้างนะครับ ในเรื่องของ CPU เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยมีการพัฒนาเป็นแบบ 1+3+4 ครับ รวมกันเป็น 8 core มาพร้อมกับ Cortex A78 ก่อนหน้านี้เคยมีคะแนนผลทดสอบของ Exynos 1080 บน AnTuTu เปิดเผยออกมาครับ ซึ่งชิปเซตตัวนี้ทำคะแนนไปได้ถึง 193,600 คะแนนเลยทีเดียว นับว่าเยอะมากๆเลย เทียบเท่ากับมือถือเรือธงอย่าง Snapdragon 865 หรือ 865 Plus เลยนะครับ ในส่วนของราคาและการวางจำหน่ายเชื่อว่า Galaxy A72 5G จะเปิดราคาในสหรัฐก่อนอยู่ที่ประมาณ 599 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 17,800 บาทครับ โดยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2021 ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าปีหน้าเนี่ยรุ่นนี้จะเข้ามาเปิดตัวในช่วงไหน แล้วมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ ไปที่โทรศัพท์มือถือของฝั่ง realme บ้าง ล่าสุดนะครับได้มีรายชื่อของตัว realme C20 ในรหัสของรุ่นคือ RMX 3061 ครับ น่าเสียดายนะที่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเรื่องเทคนิคต่างๆ ให้เราได้ทราบด้วย รู้แค่ว่าผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช แล้ว และรองรับเครือข่าย 4G LTE ครับแหล่งข่าวพบว่านอกจากประเทศไทย realme C20 ยังผ่านการรับรองจากหน่วยงานในประเทศอินเดียและอินโดนีเซียด้วย ซึ่งหมายความว่าตัว realme C20 นั้นจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ ทั้งยังไม่มีสเปคของตัว realme C20 รั่วไหลออกมาเลยนะครับจากแหล่งข่าวที่อ้างอิง รู้แค่ว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหญ่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ คาดว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าว่าจะเปิดราคามาในเรทที่ไม่เกิน 5,000 บาทด้วย ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่ดูสวยงามด้วยนะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย